ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ผมพาพี่น้อง FC ไปทำการถอดชิ้นส่วนภายในตัวเรือนลิ้นเร่งนะครับของ Yamaha Spark 135i หัวฉีดคันนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับจะมีอาการนะครับก็คือเวลาเราสตาร์ทตอนเครื่องเย็น นะจะมีอาการวูบสะดุดแล้วก็ดับนะครับเวลาเรากระชากคันเร่งวูบตอน หัวคันเร่งหรือว่าบอดตอนหัวคันเร่งนั่นเองนะครับทุกท่านนะ ก็ในคลิปที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ทำการถอดปั๊มแล้วก็หัวฉีดออกไปทำการล้างแล้วนะครับทุกท่านนะประกอบกลับเข้าไปรถก็ยังเป็นเหมือนเดิมเซ็นเซอร์ความร้อนถอดล้างทำความสะอาดเป็นเหมือนเดิมหัวเทียนเปลี่ยนแล้วเป็นเหมือนเดิมนะครับก็เลยนะครับเดี๋ยวจะทำการถอดชุด เรือนลิ้นเร่งออกมาล้างทำความสะอาดภายในสักนิดนึงนะครับบางทีมันอาจจะมีส่วนนะครับทำให้การตรวจจับปริมาตรอากาศนะครับแรงดันอากาศความชื้นนะครับความร้อนของอากาศผิดพลาดนะครับทุกท่านนะเพราะว่ามันอาจจะสกปรกนะครับ แต่ในการที่เราจะทำการถอดลิ้นเร่งนั้นก็ตามสภาพอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเลยนะครับหรือเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับตระกูลสปาร์ค135คันนี้ นะครับ ยิ่งเป็นรุ่นคาร์บูเรเตอร์นี่ถอดล้างคาร์บูเรเตอร์เดี๋ยวโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยรอเลยนะครับพี่น้อง FC ถือว่าถอดยากมากๆเลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้แล้วก็พื้นที่คับแคบด้วยนะครับรวมไปจนถึงนะครับตำแหน่งสายยางท่อน้ำมันท่ออากาศต่างๆนี่เยอะแยะมากมายนะครับถอดแล้วก็เสียบกลับยากมากๆเลยนะครับ แล้วทีนี้ยิ่งเป็นรถหัวฉีดเนี่ยนะครับการที่เราจะถอดออกมานะครับแจ็คไฟต่างๆเนี่ยมันกรอบหมดแล้วนะครับถอดยากนะครับต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยนะครับแจ็คต่างๆมีโอกาสแตกได้ตลอดเวลาถ้าเราถอดออกเนี่ยนะครับเมื่อเราถอดออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับหน้าตาของลิ้นเร่งนะครับสปาร์ค135ก็จะมีปอดติดมาด้านล่างด้วยนะครับจะมีเซ็นเซอร์อยู่2ตัวนะครับ เซ็นเซอร์2ตัวนี้นะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับก็ตัวบนตัวที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้นะตัวบนนะ ตัวบนก็จะเป็นนะครับ ASCV นั่นแหละนะครับตัวปรับรอบเดินเบานั่นเองนะส่วนตัวล่างก็จะเป็น MAP TP Sensor นะครับทุกท่านนะเป็นตัวปรับองศา จุดระเบิดตรวจจับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปริมาตรอากาศเข้าออกนี่แหละนะครับดูสินะ ความสกปรกนะครับทุกท่านนะ ความสกปรกเหล่านี้นะครับมีผลทำให้นะครับ การเดินทางของอากาศมันล่าช้านะครับหรือว่าเดินทางเข้าไปหาเซ็นเซอร์ตรวจจับได้ไม่ดีพอนะครับเพราะว่ามันมีรูต่างๆรูพวกนี้มันอาจจะอุดตันนะครับปริมาตรอากาศที่เข้าไปหาเซ็นเซอร์มันอาจจะน้อยนะครับทุกท่านมันก็เลยตรวจจับผิดพลาดทำให้รถของเรามีอาการเร่งวูบเร่งสะดุดก็เป็นไปได้นะครับทุกท่านนะ ดังนั้นนะครับชิ้นส่วนพวกนี้นะครับเราจะทำการถอดแยกชิ้นออกมา ล้างนะครับนี่นะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่มีน็อตหัวแฉก2ตัวยึดเนี่ยนะครับก็เรียกว่าตัวปรับรอบเดินเบานะครับทุกท่านหรือว่าถ้าเป็น Honda เขาเรียกอะไร AISCV หรือว่า ISCV นั่นแหละนะครับส่วนตัวใหญ่เนี่ยนะครับคือ Map Sensor หรือว่า TP Sensor นะครับตัวตรวจจับ ปริมาตรอากาศต่างๆนะครับแล้วก็ตัวปรับเปลี่ยนองศาการจุดระเบิดนั่นเองนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวถอดออกมาให้พี่น้อง FC ได้ดูนะครับก็เครื่องมือที่เราใช้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับทุกท่านนะก็มีไขควงแฉก2ตัวนะครับแล้วก็ประแจดาวนะครับประแจห้าเหลี่ยมดาวหกเหลี่ยมดาวนี่แหละนะครับเมื่อเราถอดออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับสำหรับแมปเซนเซอร์นี่นะครับให้ระวัง O-ring ตรงปลายนิ้วชี้ผมด้วยนะมันมี O-ring 1ตัวระวังโดนเบนซินแล้วบวมนะครับระวังเป่าแล้วฉีกขาดนะครับเดี๋ยวจะหาซื้อไม่มีแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ที่เสายาวๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับข้างในไม่ได้มีอะไรอันนี้ก็คือเซ็นเซอร์นะครับถ้าเป็นตระกูลเวฟนี่รู้สึกว่าจะมีขายนะ นะครับแต่รุ่นนี้ผม search หาแล้วไม่มีนะครับทุกท่านนะ ขายพร้อมดิ้นเร่งนะครับของเทียมไม่เห็นโผล่มาในท้องตลาดเลย นะ แล้วทีนี้นะครับไอ้ตรงที่มี O-ring ตัวใหญ่เนี่ยตรงที่ผมซูมนะรู้สึกว่ามันจะมีเหมือนกับว่ามีรูอากาศอยู่รูนึงแต่นะครับดูไปดูมาซูมไปซูมมามันตันนะเนี่ยนะ มันตันหรือเปล่าเนี่ยนะครับหรือว่าเขาจงใจเอาฟองน้ำหรือเอาอะไรมาอุดไว้ในลักษณะแบบนี้นะอุดไว้เพื่อให้ปริมาตรอากาศมันเข้าได้แค่นี้หรือเปล่านะมันไม่เหมือนกับว่าอุด ปิดช่องแบบว่าปิดไม่ให้อากาศเข้าเนี่ยมันไม่ใช่นะครับแต่ว่ามันเป็นโพรงอยู่นะครับทุกท่าน ตัวนี้ ASCV นะครับก็ทำหน้าที่เปิดปิดอากาศนั่นเองนะครับในรอบเดินเบานะนี่นะครับก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับทุกท่านนะ ตัวนี้นะครับจะสร้างสนามแม่เหล็กดูดเข้านะครับเพื่อทำการเปิดอากาศนั่นเองนะครับทุกท่านนะอากาศเข้าเยอะส่วนผสมบางรถมันก็เร่งขึ้นนั่นเองนะครับทุกท่านนะมันจะปรับรอบเดินเบานะครับก็มีอยู่แค่นี้ก็ล้างเป่าทำความสะอาดได้เลยนะครับน้ำมันเบนซินเราธรรมดาล้างนี่แหละแต่นะครับดูซิน้ำมันเบนซินเนี่ยผมว่าสีมันแปลกๆผิดปกตินะเนี่ยน้ำมันนะครับก็อาจจะมีส่วนทำให้รถวูบเร่งไม่ขึ้นได้เช่นเดียวกันเพราะว่า 95 เนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยถูกกันกับอากาศเย็นนะครับเดี๋ยวผมลองทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันไปด้วยเลยก็แล้วกันเดี๋ยวมาพบกัน